ครับก็เข้ามาถึงนะครับคลิปสุดท้ายของบทเรียนนี้นะครับบทที่1ครับก็เป็นเรื่องของการสรุปเนื้อหาแล้วกันนะครับเนื้อหาของระบบต่างๆในร่างกายของมนุษย์เรานะครับคุณครูจะขอเริ่มจากระบบแรกที่ได้เรียนไปแล้วในคลิปแรกๆเลยนะครับก็คือเรื่องของระบบหายใจนะครับระบบหายใจของมนุษย์ก็ถือว่าเป็นสำคัญมากในช่วงนี้คือสถานการณ์โควิด -19 นี้นะครับก็เป็นเรื่องของ การที่ไวรัสตัวนี้ที่จะโจมตีระบบหายใจของเรานะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ไวรัสลงถึงปอดจะทำให้ปอดเรารับออกซิเจนได้น้อยลงแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการนำ ออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ของร่างกายเราได้ทำให้ร่างกายเราล้มเหลวนะครับการทำงานของระบบล้มเหลวได้นะครับเพราะฉะนั้นระบบหายใจของมนุษย์นะครับก็จะมีการ ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆที่ทำงานร่วมกันเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กระดูกซี่โครงกระบังลมปอดหลอดลมแล้วก็จมูกพวกนี้นะครับก็จะทำงานกันเป็นระบบนะครับทีนี้การหมุนเวียนก๊าซในระบบหายใจนั้นนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนก๊าซระหว่างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซออกซิเจนนะครับซึ่งเกิดขึ้นบริเวณถุงลมปอดนะครับ สิ่งที่กำหนดอัตราการหายใจของมนุษย์ในการหายใจเข้าออกก็คือปริมาณก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดนะครับถ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมีมากเราก็จะหายใจได้เร็วขึ้นหรือถี่ขึ้นนะครับแต่ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมี น้อยนะครับเราก็จะหายใจได้ช้าลงนะครับส่วนการหายใจนั้นนะครับก็เป็นการนำอากาศจาก เข้าสู่ร่างกายนะครับการหายใจเข้าเนี่ยนะครับกระบวนการ ของอวัยวะในร่างกายของเราก็คือว่ากระบังลมก็จะเลื่อนต่ำลงนะครับกระดูกซี่โครงจะยกตัวสูงขึ้นทำให้ปริมาณของช่องอกเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะดูดอากาศเข้าไปนะครับในส่วนของการหายใจออกนั้นนะครับก็จะ ตรงกันข้ามนะครับก็คือว่า กระบังลมก็จะเลื่อนตัวสูงขึ้นกระดูกซี่โครงก็จะเลื่อนต่ำลงนะครับทำให้ปริมาณช่องอกเนี่ยนะครับก็จะลดน้อยลงนะครับอากาศก็เหมือนกับอากาศถูกบีบออกมาจากหน้าอกนี้นะครับ ในส่วนของระบบหมุนเวียนเลือดนะครับก็เป็นระบบหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับระบบหายใจนะครับเพราะว่าเลือดต้องไปรับออกซิเจนที่ปอดที่ถุงลมปอดใช่ไหมครับทีนี้การไหลเวียนเลือดนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งหัวใจนะหลอดเลือดเป็นสำคัญนะครับซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญในระบบนี้นะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนที่ต้องนำเอาออกซิเจนไปใช้ในการ สร้างพลังงานให้กับเซลล์ให้กับร่างกายนะครับหัวใจของคนเรานะครับเป็นอวัยวะสำคัญในระบบนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับเครื่องสูบน้ำหรือเครื่องสูบที่เครื่องปั๊มน้ำขนาดใหญ่ที่จะต้องปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับถ้าเกิดว่าหลอดเลือดไหนที่อยู่ใกล้หัวใจก็จะมีแรงดันสูงนะครับหลอดเลือดแดงนะครับถ้าหลอดเลือดที่อยู่ห่างไกลออกจากหัวใจก็จะมีความดันเลือดที่ต่ำลงหรือน้อยลงนะครับและก็หลอดเลือดดำความดันเลือดก็จะน้อยมากกว่าหลอดเลือดแดงนะครับทีนี้ หลอดเลือดนะครับเขาจะทำหน้าที่ในการลำเลียงเลือดจากหัวใจนะไปสู่อวัยวะต่างๆทั่วร่างกายนะครับก็จะมี หลอดเลือดอยู่3ชนิดก็คือหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดฝอยนะครับมีอยู่3ชนิดนี้นะครับทีนี้ ความดันเลือดนะครับเกิดจากการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดนะครับขณะหัวใจบีบตัวหรือคลายตัวนะครับทำให้เกิดความดันภายในหลอดเลือดแดงนะครับทีนี้ชีพจรนะครับก็หมายถึงการหดตัวและการคลายตัวของหลอดเลือดนะครับในจังหวะเดียวกับหัวใจนะครับปกติคนเราก็จะมีการเต้นของชีพจรประมาณ72ครั้งต่อนาทีเป็นอัตราเฉลี่ยนะครับในส่วนของปัจจัยที่มีผลต่อความดันเลือดก็คืออย่างเช่นอายุนะครับถ้าเด็กที่มีอายุน้อยกว่าก็จะมีความดันเลือดน้อยกว่าคนที่มีอายุสูงกว่านะครับเพศชายมีมากกว่าเพศหญิงนะครับร่างกายที่ใหญ่โตจะมีมากกว่าร่างกายที่ผอมบางนะครับอารมณ์ธรรมดาก็จะน้อยกว่าอารมณ์ที่ โกรธโมโหอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับคนที่ทำงานปกติก็จะมี ความดันเลือดน้อยกว่าคนที่ออกกำลังกายพวกนี้นะครับประมาณนี้ครับ ต่อไปเรื่องของการกำจัดของเสียในร่างกายของมนุษย์นะครับการกำจัดของเสียเรามีการกำจัดของเสียอยู่ออกหลายทางนะครับทางแรกก็คือทางไตนะครับทางไตส่วนใหญ่ก็เป็นการกำจัดของเสียจำพวกน้ำจะเป็นส่วนใหญ่นะครับการกำจัดของเสีย ที่ไตนะครับก็เป็นพวกน้ำปัสสาวะจะออกทางนี้นะครับจะกำจัดที่ไตนะครับไตก็จะกรองนะครับ เอาเหลือน้ำปัสสาวะออกมานะครับผ่านทางท่อปัสสาวะนะครับท่อไตนะครับก็ผ่านออกมาทางท่อปัสสาวะนะครับ ทีนี้ในส่วนของการกำจัดของเสียทางผิวหนังนะครับเป็นการกำจัดของเสียออกจากเลือดนะครับที่ ต่อมเหงื่อนะครับออกสู่ภายนอกร่างกายนะครับซึ่งในเหงื่อก็จะมีพวกยูเรียพวกเกลือแร่แล้วก็น้ำนะครับในส่วนของการกำจัดของเสียทางลำไส้ใหญ่นะครับเป็นกำจัดของเสียเป็นพวกกากอาหารนะครับซึ่งเป็นส่วนที่เหลือที่เราไม่สามารถย่อยได้นะครับออกทางลำไส้ใหญ่นะครับเราจะเรียกกันง่ายๆว่าอุจจาระนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปคือการกำจัดของเสียออกทางปอดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกำจัดของเสียในรูปแบบของแก๊สหรือก๊าซนั่นเองนะครับซึ่งปะปนออกมานะครับที่ร่างกายเราไม่ใช้แล้วหรือเหลือใช้จากร่างกายเราก็จะออกมาทางจมูกนะครับ ส่วนต่อไปคือระบบประสาทนะครับระบบประสาทก็จะได้แก่ระบบประสาทส่วนกลางนะครับเป็นศูนย์กลางการควบคุมการทำงานของร่างกายนะครับทั้งด้านกลไกและทางเคมีภายใต้อำนาจของจิตใจก็ประกอบไปด้วยสมองไขสันหลังพวกนี้นะครับเซลล์ประสาทนะครับซึ่งระบบประสาทจะช่วยให้ร่างกายของเราตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือสถานการณ์ข้างนอกภายนอกต่างๆนะครับที่มีผลกระทบต่อร่างกายเราได้นะครับ ส่วนระบบประสาทรอบนอกนะครับทำหน้าที่รับและนำความรู้สึกนะครับเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลางนะครับแบ่งการทำงานออกได้ เป็นระบบประสาทภายใต้อำนาจจิตใจและก็นอกอำนาจจิตใจนะครับ ทีนี้มาดูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายก็จะประกอบด้วยอัณฑะหลอดเก็บตัวอสุจินะครับ ท่อนำอสุจิ ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมลูกหมากนะครับ แล้วก็ต่อมคาวเปอร์นะครับ ซึ่งทั่วไปจะเริ่มสร้างเมื่อตัวอสุจิมีอายุได้10เมื่อคนเรามีอายุ 12-13 ปีนะครับ ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงก็จะประกอบด้วยรังไข่ปีกมดลูกแล้วก็ช่องคลอดนะครับ ทีนี้ในเทคโนโลยีการผสมเทียมก็เป็นการนำอสุจิกับเซลล์ไข่มาผสมกันนอกร่างกาย แล้วฉีดเข้าไปในช่องคลอด เมื่อเกิดการปฏิสนธิแล้วนะครับ พวกนี้เขาเรียกว่าเด็กหลอดแก้วนะครับ แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาใน หน่วยที่ 1 เรื่องของระบบต่างๆของร่างกายนะครับ ก็คุณครูก็มีงานอยากจะให้นักเรียนลองนะครับ ประมวลความรู้นะครับที่ได้จากการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการทำแผนผังความคิดหรือ mind map นะครับ เขียนโยงให้เห็นว่าในระบบต่างๆร่างกายนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันบ้างที่เราได้เรียนมานะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ส่งมาให้คุณครูที่ใต้โพสต์นะครับ หรือ inbox มา ส่งที่ครูได้เลยนะครับ แล้วเราอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราจะต้องเรียนออนไลน์กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ขอให้เข้าเรียนตรงเวลาแล้วก็รักษาวินัยในการส่งงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ